ไม่ดุค่ะ จากที่พี่หมออีทได้พูดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของถนนเส้นนี้นะคะ คือจริงๆแถวเส้นเนี้ยมันเป็นทะลุกันหมดเลยนะคะ และด้านหลังเป็นป่าแล้วก็เป็นคลองรอหนึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้เป็นที่อยู่ของสุนัขทั้งหมด สุนัขกลุ่มเนี้ยเริ่มต้นมาจากที่ซักประวัติมาก็คือเป็นการตั้งแคมป์ของคนก่อสร้างนะคะ พอหลังจากเขาทำการก่อสร้างเสร็จเขาก็จะปล่อยสุนัขไว้ที่นี้ แล้วก็ทำให้เกิดลูกเกิดหลานขึ้นมา เพราะไม่มีการคุมกำเนิดนะคะ เดิมทีเห็นว่าเขามาอยู่ที่นี่ประมาณตั้งแต่ 10 กว่าปีแล้วนะคะ มีสุนัขเป็นร่วม100กว่าตัว ณ วันนี้สุนัขเหลืออยู่ที่ประมาณ 20-30 ตัวนะคะ ยังไม่ได้ทำหมันนะคะ สุนัขกลุ่มนี้ยังไม่ได้ทำหมัน เพราะฉะนั้นณวันนี้เราลงพื้นที่มาก็มาพูดคุยกับพี่สิริพรที่เขาดูแลอยู่นะคะ ซึ่งเขาก็ช่วยดูแลเกี่ยวกับสุนัขทั้งหมดเลยที่ออกมาจากป่านะคะ สิ่งหนึ่งที่เราพบเห็นก็คือน้องเป็นโรคผิวหนังกันหมดเลยนะคะจำนวนมาก แล้วสุขภาพพื้นฐานของเขาไม่ดีเลยเข้าสู่การทำหมันยังไม่ได้ ทางเดอะโฮปสงขลาจำเป็นที่ต้องดูแลเรื่องพื้นฐานของเขาให้ดีก่อน เช่นผิวหนัง แล้วก็การดูแลพยาธิเม็ดเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาทำเกี่ยวกับเรื่องยาเห็บหมัด แล้วก็ให้ยาถ่ายพยาธิพร้อมกับมอบยาที่จะต้องให้น้องทานในระหว่างที่รอทำหมันนะคะ ซึ่งก่อนจะทำหมันเนี่ยอย่างน้อยผิวพรรณของเขาต้องพร้อมก่อน ไม่งั้นเวลาเรากรีดมีดไปเนี่ยเขาจะเกิดการติดเชื้อและแผลไม่ปิดนะคะ เพราะฉะนั้นรออีกประมาณ2อาทิตย์เราจะมาประเมินน้องอีกที ถ้าพร้อมก็จะคัดตัวที่คิดว่ามีความสุ่มเสี่ยงจะท้องก่อนไปทำหมันก่อน ส่วนตัวเด็กๆก็รออีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ จนกว่าสุขภาพของเขาจะดีก่อน แล้วพอทำหมันทำวัคซีนเราก็จะมาคืนที่เดิมนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาดูแลเต็มที่เลยนะคะ คือด้วยความที่งบประมาณเขาไม่มีนะคะ เขาก็เลยแยกตัวผู้กับตัวเมียอยู่นะตอนนี้นะคะ แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องเร่งการทำหมันให้เร็วที่สุด ส่วนโซนด้านหลังในป่าก็ยังมีสุนัขที่เรายังไม่ได้ลงพื้นที่นะคะ ต้องรอดูอีกว่าจะมีอีกกี่ตัวต้องคอยประสานกับคนที่ให้อาหารนะคะ ตอนนี้เราต้องหาคนให้อาหารให้ได้ พยายามต้องพูดคุยกับเขาเพื่อนำสู่การทำหมันให้ได้ เพราะสุนัขกลุ่มนี้เป็นสุนัขไม่คุ้นเคยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาถูกทอดทิ้งมานานนะคะเลยกลายเป็นหมาป่า ทางหน่วยงานราชการขอช่วยลงมาร่วมมือกัน จริงๆหน่วยงานราชการเขาก็ตั้งทำหมันหลายที่นะคะ แต่ด้วยความที่การประชาสัมพันธ์อาจจะยังไม่ถึงแคมป์นะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องลงพื้นที่ที่แคมป์ก่อนนะคะ และนับจำนวนสุนัขตัวเลยค่ะ แล้วก็ขอนำไปทำหมันถึงที่ เพราะปกติคนจะเลี้ยงสุนัขอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เราขออนุญาตเขาสักนิดนึงว่าเราจะขอเอาเขาไปทำหมันให้นะ แล้วก็คืนไปให้วัคซีนให้ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นการแก้ปัญหาที่จุดเริ่มต้นของปัญหาสุนัขจรเลยค่ะ เพราะสุนัขจรปัจจุบันเกิดจากสุนัขมีเจ้าของนะคะ แล้วไม่ได้รับการ ทำหมันแต่ทีนี้พอถึงเวลาท้องตัวก็มีหมันเพราะแบกภาระไม่ได้นะคะสุนัข1ตัว8เดือนเกิดลูก8ตัวนะคะถ้าสุนัข 5 ตัว
ซึ่งผีออกข้าไปซึ่งมันคว้าไปว่าเนี่ยมาเติมเลยตัวน้องไปตามแมวมันยิงก็เราได้ยิงจะติดร่างเลย
ภายใน 8 เดือน เกิดลูกเกือบ 40-50 ตัวนะคะแล้วเราลองคูณไปนะคะไม่เกิน 2 ปีสุนัขเป็น
ใจมามันยิงเลยปืนเลยเนี่ยว่ามันเป็นม้าเจ้าพ่อมันติงก็เอาข้ามา
ร้อยเป็นพันเลยนะคะถ้าหากเราแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะคะ
นี่ยาถ่ายพยาธินะคะ
ของ แคมป์นะครับการ ตั้งแคมป์เพื่อที่จะทำก่อสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคราวนี้นี่มีพนักงานเยอะซึ่งอยู่ในแคมป์ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ พนักงานเนี่ยนำเอาสุนัขมาเลี้ยงนะครับเลี้ยงก็ด้วยความรักนะครับก็ดูแลอย่างดีแต่พอแคมป์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ได้บาร์บิโต้แล้วก็ได้ยาถ่ายพยาธิเรียบร้อย
ก็ย้ายแคมป์ออกไปปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคือย้ายแคมป์ไปแต่พนักงานเนี่ยไม่เอาสุนัขออกไปด้วย ปรากฏว่ากลายเป็นสุนัขโดนทอดทิ้งนะครับในเมื่อเขาไม่มีอาหารให้กินเขาก็ต้องหาต้องเข้าซอยนู้นซอยนี้เข้าป่ามั่งอะไรมั่งปัญหามันถึงเกิดตรงนี้เพราะฉะนั้นผมขอฝากนะครับฝากในเรื่องของการตั้งแคมป์ด้วยนะครับถ้าเกิดย้ายแคมป์แล้วให้ดูแลเรื่องเอาสุนัขเอากลับไปเลี้ยงนะครับอย่าทิ้งเอาไว้ให้เป็นปัญหาของท้องถิ่นนะครับ
ตอนนี้ต่างหมาต่างแมวยังอยู่กี่ตัวนี่
ถ้ารวมตั้งซอยนี้เลยประมาณ20ค่ะ25ค่ะ
ครับ
ประมาณนะเพราะว่าฉัน
ครับ
ไปได้ถึงนู้นไม่ได้แล้ว
ครับ
พอโมนี่ตามไป
ครับถึงทุกวันนี้ต้องดูแลเป็นปือมั้ง
ฉันกลัว ฉันหุงข้าวค่ะ
อ่า
หุงข้าวสวยแล้วก็ไก่ต้ม
ครับ
บางทีก็เป็นข้าวหมู
ครับ
ที่ว่าลดราคา
ครับถึงดูแลอย่างดีนะ
ค่ะเวลาไม่บายก็ซื้อยา ไปโรงพยาบาลก็มันแพงใช่ไหมฉันตามเลยว่ากี่บาทก็บอกว่า2,000ค่าตรวจ เอ็กซเรย์ตรวจเลือดฉันว่ากันว่ามา กันปนั้นซื้อยาฆ่าเชื้ออย่างเดียว
ถึงกับว่าแต่ละวันนี้ตอนนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ได้
ใช่ไหม ก่อนวันนึงประมาณ200กว่าบาทค่ะตอนนี้จากเดี๋ยววันละพันบอกมามันเลื่อลง
เออ ครับ ถึงกับมันมีปัญหาเรื่องงูเหลือมมากินแมวได้กันเหรอ
มันลดลงมันเองคน มีค่ะข้างล่างบอกถามก็ได้เลยคนที่มาจับเดี๋ยวเราโทรไปเบิร์น191ก่อนก็โทรมาบอกมา
เออ
หูเลื่อมมากินแมวเอาแมวมาจากวัดค่ะเห็นดูวัด
กินมากี่
เห็นดูแมวนี่ว่ามันมา
กินไป กี่ตัว
ตอนนี้จาก20ว่าหูเริ่มคิดว่างูอีล้วน เลือด10 กว่าตัวซึ่งนี่เกินมาแล้วสิตัว
โอเคถึงกับเดี๋ยวฮบลงมาปนีเป็นปือมั้งวันนี้
ฮะ
เดี๋ยวฮบลงมาช่วยนี่
ขั้นแรกที่เขามาฉันไม่ค่อยเชื่อ ว่าฉันกลัวอีหมายิงมาอีหมาเอามาไปแต่ว่าวันนี้ฉันเชื่อฉันดีใจว่าคนที่มาไม่โกหกปีผู้ยิกน้องผู้ยิกนี่ก็พาเขามาเขาว่าเขานัดฉันว่าฉันก็เลยไม่ตื่นสายพอปีซ่าว่าเขาโทรมาตีกาว่าตามมาฉันว่าเอาหลักฉันไม่เชื่ออีมา
เออ
แต่ฉันเชื่อแล้วมาบอกว่าทำไมเนี่ยแต่ฉันงานอยู่แล้วมาก็เลยอาบกันเลย
ก็ หลังจากนี้ก็สุขภาพมากอะน่าจะดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ ยาเลยยาเลยยา นั่นนะมึงปัด
นี่ยาถ่ายพยาธิยังไม่ได้เลยตัวไหนอะ
ฮะ
เมื่อกี้ตัวไหนอะยังไม่ได้ยา
ก็ตัวที่ให้ยานั่นแหละแต่พี่อ้อยใส่
ตัวไม่ไปตัวไม่ไป
ได้ตัวใหญ่ที่ยังไม่ได้ยาถ่ายพยาธิค่ะ ยัดใส่ปากไม่ได้เหรอคะ จับยัดใส่ปากได้ไหมคะมา
สีได้ปากเลยจบเลย
จับยัดใส่ปากได้ไหมตัวนี้จับเลยค่ะเดี๋ยวยัดใส่ปากให้
ตัวนี้ไม่รู้ มานี่
มันกัดไหมคะ ไม่กัดใช่ไหมคะ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาอย่า
ติดตัวนี้นะ
ใช้เมนูดีว่า
นี่ช่วยขีดด้วย
มานี่มานี่
ไม่ขีดด้วยว่าได้แล้วเดี๋ยวงง
เชื่อมาดีทำงานนะ
ไม่ เดียวก็ได้พอมีปลายก็พอแล้วล่ะ สี่ตัวใช่ไหมคะ
ดีว่าเป็นตัวผู้เยอะนะ
เออตัวแสดงว่าเขาไว้ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้ไปไหน
มีอยู่ตัวหนึ่งที่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ไหนอ่ะน้องตัวนู้นดีกว่าเดี๋ยวให้
เป็นจ่าฝูงเลยซึ่งไม่สู้กับบ้านลุงคมลุงคมก็เลี้ยง
นั่นตอนกูที่ว่าตัววันก่อนที่มันตาย
บางแก้ว ซึ่งตอนนี้มันมาใหม่ๆเลยบางแก้วฟัดมันฟัดมันฟัดมันเพราะว่ามันแก่ไอ้นี่โตมันเอาลบฟัด
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันมา อันนี้มานี่มาด้านนี้มาด้านนี้มา ด้านนี้มา มาแล้ว นี่มา มาแล้วมา มาแล้วมาทาง นี่มานี่มา เร็ว เหนียวมากเลย
น่าสงสารเขาคิดว่าเราก็เหมือนกัน
เดี๋ยวพี่อันนี้ตาบอดเลย
ค่ะ กินข้าวก็ต้องนั่งเองกัน
หมากี่ตัวนะพี่
มั้งต้องหมด แอ๊ะ เขาขึ้นมาถ่ายแมว นี่ค่ะนี่ค่ะ ดูค่ะในโคกจาน นี่เข้ามาเลยค่ะเข้ามาไม่เป็นไรเข้ามาเลย นี่ไม่กลัวนี่
โทษครับพี่
เข้าเลยค่ะ นี่ค่ะ
นะ
วันนั้นอ่ะหนูมาแล้วค่ะไอ เทศบาลเขามาใช่ไหมไอ้นั้นอ่ะมาจับแล้วแต่จับไม่ได้เพราะงูมันตัวโตมากเขาเลยจับไม่ได้เขามาสองคน
มันขึ้นมาทางไหนฮะ
มันก็ขึ้นมาทางต้นมะม่วงนั่นแหละก็มาเนี่ยมันอยู่ในป่านั้นแหละงูเหลือมตัวโตมาก
ครับ แล้วก็
เดี๋ยวคลิปไม่รู้อยู่ไหนแล้วน้องก็ถ่ายไว้ข้างบ้าน
มีใช่ไหมตอนมันขึ้นมากิน
ใช่ค่ะตอนมันขึ้นมาไม่ทันได้กินแต่ว่าที่นี่เขาไม่ฆ่าไงเขาเอาไม้ไปเขี่ย เขารับคุณหมาแมวไหม40ตัวได้แล้วตายไปเหลือแค่19ตัวได้
เลือด11ตัว
11ตัวเหรอ นี่
ว่าตัวเลยสิ
ตายแล้วตัวเรา
เด็กว่าไอ้อมซับ
เอาตัวไหนอ่ะ
ไอ้ ซี
ไม่เป็นไร เออค่ะค่ะ ได้ได้
จะเปียกแล้วมันเปียกอะไรแล้วไป
เออค่ะไม่เป็นไร
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
มากเลยน้อง
ค่ะ
จริงเลยค่ะได้น้องมีบุญได้บุญแล้วแหละส่งถึงครอบครัวน้อง
ได้ ค่ะค่ะขอบคุณ
แม่ได้เอาไปค่อยกัน
ใจ